อลิสอร่อยไหมคะ
ไม่
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
ไม่
ชอบไหม
ด้วย ด้วย
เอากล้วยอ่ะน้องจะเอากล้วยอ่ะกล้วยกล้วย
ของตัวเองมัน
ขอบคุณค่ะ
อืมแกะแกะแกะ อืม
อร่อยใช่ไหมคะ
อะไรอ่ะ
แม่ยิ่งตกพื้นพี่ดำก็ก็ก็อาจจะกินก็ได้
อร่อยไหม
ถ้ากล้วยตกพื้นอาจจะมีพี่ดำมากิน
น กนกนก
ก็ได้
อะไรนะ
นก
อาตามบอกว่าถ้าอันนี้มันตกพื้นอาจจะ
อันนี้อะไรคะ
พี่ดำอาจจะมากินก็ได้
หรอ
ใช่
เราก็อยากให้มันตกเนาะหรือมันตก
แต่พี่ดำชอบกินนะ พี่ดำชอบกินกล้วย
จ๊ะ
จริงเหรอ
เอ๋
จริง
ใครบอก
ไม่ใช่พี่ดำชอบกิน กระดูกหมา
หรอใครบอกอ่ะ
แม่ ก็ตามดูพระโทไง
อ๋อดูพอพะโทมา
เพราะมาเชลเขากินกระดูกตอนตอนเป็นเด็กแล้วพูดได้อ่ะ
อ๋อเหรอ อืม
อ้าว
อ่ะคนนี้เอาอะไร อืม
อ้าว
เอาอะไรอ่ะ
อืม
อะไร
อืม
เลี้ยง
เบียร์
อืมมีดี